มาดูวิตามินเกลือแร่ที่มีใน MIN ขอไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าการ training ครั้งนี้ผมอยากให้เห็นถึงว่าเรามีอะไรแล้วกัน เพราะว่าเราคงจะไปเจาะลึกนะครับคงไม่ไหวแล้วนะครับ มันไม่วิดีโอนี้จะยาวมากนะครับ วิตามินที่จำเป็นของในตัว MIN เนี่ยเรามีวิตามินมีอยู่ประมาณ สิบสี่ ชนิดนะครับ เรามี สิบสอง อีก สอง ก็คือเป็นวิตามินที่สร้างเองก็คือวิตามิน เค นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเพิ่มนะครับ อ่า บี หนึ่ง B เนี่ยครบเลย บี หนึ่ง บี สอง เรียงอะไรแบบๆนะครับ แล้วก็วิตามิน ซี คือละลายในน้ำคือวิตามินประเภทนี้คือกินมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นพิษ เพราะมันฉี่ออกได้ขับออกได้นะครับ ที่ไตนะครับออกที่ไตกับประเภทละลายในไขมันนะครับคือ เอ ดี อี ก็คือเป็นวิตามินที่เอ่อถ้ามีมากเกินไปก็จะเป็นพิษได้ แต่ต้องปริมาณมากหลาย สามถึงสี่สิบ เท่าอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นก็จะต้องกินเยอะๆอ่ะต้องกิน ถ้าเราต้องกินต้องกิน สิบยี่สิบ ซอง แล้วติดต่อกันหลาย ๆ หลาย ๆ วันหลาย ๆ เดือนอะไรเงี้ยนะครับอ่าละลายในไขมันก็เราก็มักกินยังไงก็ไม่เป็นพิษนะครับสำหรับ MIN นะครับเพราะกินวันละซองก็พอดีประหยัดด้วย เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดทุกท่านบ้าจี้กินวันละสิบซองเนี่ย ผมว่าจนก่อนก่อนก่อนจะเป็นพิษนะครับ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าภาวะเอ่อเงินเงินในกระเป๋าเป็นพิษนะครับ คือไม่ไม่เหลือซับจางนะครับ เป็นโรคซับจางนะครับ อ่าถูกต้องนะครับ อาจารย์อ่านอาจารย์ต่างพูดได้ถูกต้องเลย วิตามินละลายน้ำนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างก็วิตามิน บี หนึ่ง นะครับ เจ้าประจำที่เราได้เรื่องเหน็บชาเนาะช่วยในการสันดาปคาร์โบไฮเดรตสร้างเลือดผลิตน้ำย่อยเจริญอาหารระบบประสงประสาทนะครับ ช่วยการเสื่อมเรื่องของป้องกันการเสื่อมสภาพการเจริญเติบโตในเด็ก แล้วก็เรื่องเหน็บชานะครับ วิตามิน บี สอง ครับช่วยการสร้างเม็ดเลือดเซลล์ต้านทานและเปลี่ยนออกซิเจนในเซลล์ผิวหนังเล็บผมนะครับช่วยการสันดาปไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ช่วยการดูดซึมเหล็กด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเหล็กจะได้เข้าร่างกายจากการที่กินเหล็กแท้ๆอย่างเดียวนะครับ ต้องมีตัวเป็นแท่เหล็กนะครับแท่งเหล็กนะครับไม่ใช่นะครับ ก็ต้องกินตัว บี สอง ด้วยนะครับในการดูดซึมมันต้องเป็นการเขาเรียกว่าทางทางภาษา ภาษาแพทย์ก็เรียกว่าต้อง ร่วมกันอ่ะ compound compound เข้าใจป่ะ compound คือแบบร่วมไปร่วมไปด้วยกันนะครับ ต้องเป็น compound นะครับ แล้วก็วิตามิน บี สาม ไนอาซินชื่อของเขานะครับอ่ามันมีชื่อเล่นชื่อจริงของเขานะ อ่าช่วยผิวหนังสุขภาพดีระบบประสาทดีสันดาปไขมันดีผลิตน้ำย่อยกระเพาะดีแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ แล้ววิตามิน บี ห้า ครับอ่าตัวนี้ก็มีชื่อจริงชื่อเล่นนะครับต้านความเครียดสังเคราะห์ฮอร์โมนต่อต่อมหมวกไตนะครับ ช่วยในเรื่องของ ผลิตเซลล์ต้านทานพวก immune immune นะครับแอนติบอดีช่วยในการเรื่องของไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงาน แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในเซลล์ในตับด้วยนะครับวิตามิน บี หก ครับช่วยในการผลิตน้ำย่อยอีกแล้วนะครับจริงๆแล้วน้ำย่อยในร่างกายเราเนี่ยมันก็เป็นการรวมของวิตามินเกลือแร่เลยเองนะครับช่วยผลิตน้ำย่อยช่วยในการดูดซึมไขมันโปรตีน ช่วยในการสมดุลของตัวโพแทสเซียมนะครับแล้วก็ไม่อ่าโพแทสเซียมนะครับ ช่วยส่งเสริมการสร้างเม็ดเลือดแดงส่งเสริมระบบประสาทแล้วก็ช่วยในการสร้างกรดนิวคลีอิกที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ การสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ นะครับช่วยปกป้องเรื่องการเลือดแข็งจากโฮโมซิสเตอีนซึ่งเป็นสารการอักเสบนะครับแล้วก็วิตามิน วิตามิน บี เจ็ด นะครับตก B ไปนะครับไบโอตินนั่นเองนะครับ บี เจ็ด ไบโอตินนะครับเราจะเรียกส่วนใหญ่จะเรียกไบโอตินเนาะแต่จริงๆเขาถูกจัดไบโอตินเป็นทั้ง บี เจ็ด แล้วทั้งเป็นวิตามิน H ผมก็งงเหมือนกันนะมันก็ถูกจัดกันนะครับเป็นวิตามินใหม่ๆวิตามินที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยมักจะมักจะแบบ จัดกันนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับช่วยในการสันดาปโปรตีนและช่วยเซลล์ปกติช่วยให้ผิวบำรุงผิวพรรณเล็บผมที่ดีนะครับไบโอตินนะครับช่วยบำรุงต่อมเหงื่อสุขภาพประสาทแข็งแรงดังนั้นในโบชัวเราก็จะพูดว่ากินมินแล้วทำให้บำรุงเล็บผมดีก็เกิดจากไบโอตินนั่นเองนะครับวิตามิน บี เก้า นะครับก็คือกรดโฟลิกนั่นเองนะครับกรดโฟลิกที่เราได้ยินเนาะก็เป็น บี เก้า นะครับชื่อของเขามีชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออะไรหลายอย่างนะครับก็เป็นอาหารสมองช่วยเรื่องของทารกในครรภ์นะครับคนที่ท้องก็คือต้องกินช่วยในเรื่องของสร้างเม็ดเลือดแดงช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับช่วยเรื่องเม็ดเลือดนะครับช่วยเรื่องโฮโมซิสเตอีนอีกแล้วนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับและสังเคราะห์ พวกเซลล์ ดี เอ็น เอ นะครับก็จำเป็นเหมือนกันนั้น folic acid ก็เป็นตัวที่จำเป็นแล้วคนไทยก็มักขาดเหมือนกัน บี สิบสอง ครับก็ช่วยผลิตกรดโฟลิกนะครับสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับร่วมกันการสร้างการย่อยการดูดซึมการสังเคราะห์การทำให้เซลล์อายุยืนทำให้นอนหลับได้และช่วยปกป้องภาวะเลือดแข็งจากโฮโมซิสเตอีนอีกแล้วนะครับก็การอักเสบนั่นเองนะครับมีแค่ B นะ C ก็ช่วยสร้างคอลลาเจนเนาะต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วย recharge วิตามิน E ด้วยทำงานร่วมกับ E ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยลดซูเปอร์ออกซิไดซ์นะครับช่วยทำให้เกิดการเสื่อมของเซลล์ช้าลงช่วยปกป้องพวกมะเร็งต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ใช้นานก็ลดเรื่องของสายตาต้อกระจกได้ด้วยนะครับก็อันนี้ผลมีผลวิจัยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีวิตามินละลายในไขมันเนาะมันเรียงกันก็คือวิตามิน A ตัวแรกเลยนะครับก็เป็นเรตินอลเป็นฟอร์มที่ถือว่าเอ่อของเราใช้แบบที่ปลอดภัยและดีมากนะครับช่วยเรตินอลสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะครับแล้วก็มีค่ามีเบต้าแคโรทีนแล้วเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้นะครับช่วยปกป้องและซ่อมแซมเยื่อบุนะครับไขมันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการต่อต้านเชื้อโรคนะครับป้องกันการออกซิไดซ์กับผนังหลอดเลือดด้วยช่วยการคือวิตามิน A ไม่ได้ช่วยเรื่องสายตาเท่านั้นยังช่วยเรื่องของระบบเลือดนะครับระบบเซลล์ด้วยนะครับ การมองเห็นการสังเคราะห์การแบ่งตัวการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตบอกแล้วว่าวิตามินแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยช่วยมันช่วยหลายหลายหลากหลายหน้าที่นะครับ วิตามิน A ก็พวกกินมากก็ในผักใบเขียวได้นะครับถ้าเกิดขาดก็โลหิตจางได้ด้วยนะครับฟันผุได้ด้วยนะครับวิตามินดีครับก็ดูดซึมแคลเซียมสูงขึ้นนะครับทำให้การดูดซึมแคลเซียมดีส่งเสริมกระดูกความแข็งแรงกระดูกกระดูกพรุนถ้ากินนะครับ เอ่อถ้ากินก็ต้องเปลี่ยนเป็น ดี สาม ก่อนนะครับอ่านะครับแล้วก็ผลิตได้จากการโดนแดดอ่อนๆวิตามิน E ครับก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลได้สมานแผลบำรุงประสาทส่งเสริมภูมิคุ้มกันโอ้เป็นไงแค่วิตามินเนี่ยเยอะไหม เยอะไหม คือมันมันเยอะอ่ะมันเยอะจริงๆนะครับแล้วมันคุ้มค่ามากที่เราจะต้องศึกษานะครับและเรียนรู้นะครับแล้วเรามีสิบสองเราจำไว้ว่าเรามีอะไรบ้างเรามีวิตามินกี่ตัวครับสิบสองเกลือแร่กี่ครับสิบสองและเป็นตัวที่จำเป็นนะครับแล้วก็ เราเราเรามักขาดนะครับมักขาดตัวที่เขาไม่ที่เอเจลไม่ใส่ไปเราเอ่อเรามันมักไม่ค่อยขาดนะครับมักไม่ค่อยขาดนะครับ อ่ะ มีอะไรบ้าง มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส ไอโอดีน แมกนีเซียม zinc สังกะสี เซเลเนียม copper แมงกานีส โครเมียม เอ่อ โรบิโลนัม นะครับ วาเลเดียม and ไอโนซิทอลนะฮะ อิโนซิทอลนะครับ โอ้ เสียงยากมากอ่ะสรุปเลยง่ายๆครับ แคลเซียมก็คือกระดูกนะครับ ควบคุมการเต้นหัวใจ เรื่องการลดการเป็นมะเร็งได้ด้วย แมกนีเซียมช่วยเรื่องช่วยทำงานของแคลเซียมให้ดีขึ้น ระบบประสาทนะครับ ควบคุมความดัน แล้วก็ช่วยน้ำตาล
ทำไมไม่เห็น
ในเลือดนะครับช่วยควบคุม
อืม
zinc ตัวนี้ก็ถือว่าตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ที่เขาทำตลาดได้ดีเพราะมันตัวที่ ที่ดี เขาเลยเรียกว่าตัว zinc ว่าเป็น healing mineral เลยทีเดียว
เต็ม Healing
นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการฟื้นของเซลล์เนี่ยใช้
เต็ม
zinc เป็นตัว
อืมเต็ม
ตัวฟื้นฟูนะครับ เวลาไข้สูงนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ รู้จักในชื่อของเกลือแร่บำบัดหรือ healing mineral ครับ เสริมภูมิคุ้มกันได้ดีลดการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานของฮอร์โมนเพศ บำรุงต่อมลูกหมากเต้านม แล้วก็เต้านม แล้วป้องกันสิวและผิวมันด้วยนะครับ ดังนั้นตัว zinc เนี่ยได้ทั้งตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วก็ได้ทั้งเรื่องรูปลักษณ์ภายในอ่าสุขภาพภายในแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกทีเดียว เซเลเนียมตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดังมากในสมัยก่อนไม่รู้จักเพิ่งมารู้จักตอนหลังนะครับ แล้วจะเป็นต่อการสร้างกลูตาไทโอนซึ่งเป็น Master of Antioxidant นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเซเลเนียมเนี่ยก็เป็นเป็นตัวจำเป็นมากๆนะครับ ช่วยการทำงานของต่อมไทรอยด์และปกป้องพวกมะเร็ง ป้องกันมะเร็งทั้งหลายนะครับ ต้านมะเร็งได้ดีดังนั้นคนที่เป็นมะเร็งก็กินอูมิแล้วคู่มินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้เยอะ เดี๋ยวมาสรุปกันตอนท้ายว่าอะไรมินช่วยอะไรได้บ้างนะครับ โครเมียมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็ช่วยเรื่องของพวกเกี่ยวกับเบาหวานได้ไงนะครับ
อืม
อ่านะครับนี่ควบคุมคอเลสเตอรอลนะครับอิโนซิทอลนะครับควบคุมคอเลสเตอรอลระบบสารสื่อประสาท copper หรือ ทองแดงนั่นเองนะครับ ช่วยนำออกซิเจนสู่เซลล์สารสร้างสร้างสารอนุมูลอิสระแมงกานีสระดับน้ำตาลในเลือดนะครับระดับฮอร์โมนกระดูกแข็งแรงฟอสฟอรัสก็กระดูกฟันเหมือนกันทำงานร่วมกับแคลเซียมไอโอดีนสำคัญของต่อมไทรอยด์และช่วยควบคุมการสันดาปและการเติบโตนะครับ อ่าโมลิโดเนียมนะครับ
โมริดัม
โมโมลิเดียม โอ้ยออกสิ
โมริโมริดินัม
โมลิดินัมนะครับอ่าช่วยเปลี่ยนสารอาหารเป็นพลังงานแล้วก็วาเนเดียมนะครับช่วยระดับน้ำตาลแล้วก็ควบคุม
โมรินัม
ของการสร้างกระดูกและฟันเหมือนกันเห็นไหมครับว่าเยอะไหม
เยอะ
เยอะมาก.